พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
เนี่ยข้าวโพดร้านข้าวโพด
Unseen Thailand Unseen Thailand
So you can eat everywhere in Thailand.
Everywhere, everywhere, on every street corner.
Yes. Yes.
Unseen Unseen Thailand.
เดี๋ยวเราเดินไปวัดนะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเรียกขนม
ขนมไม่นี่ อร่อย
โอ้เคยเห็นในนั่นเลยเดี๋ยวมีกินแต่ที่นี่ที่อื่นไม่มี
โอ้ ไม่รู้จักกะลอจี
ใช่
ใช่ เจ้านี้ใช่ไหม
ใส่ถั่วใส่งา
โอ้ยพูดแล้วขนลุกเราดูอยู่ต่างประเทศ TikTok โอ้ตรงนี้เองเจ้าเก่า
มีขนมถ้วยนะ10 บาท
เห็นไอ้นี่เรามีกินที่นี่ทีเดียว
ใช่นี่ไงซื้อให้แล้ว
ไปชิมอ๋อ
จะลองทานดูลอง มาให้เขาชิมหน่อย
อ่านดูแล้วนี่ดูใน TikTok
จัด
ชิมไม่ได้ชิมไม่ได้ต้องซื้อเท่าไหร่ครับ
ซื้อแล้ว
เอาซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วชิมได้
เพราะว่าเห็นใน TikTok เขาบอกโอ้เขาบอกไม่มีมีที่นี่ทีเดียว
อ่า
นี่เอามาจากเนเธอร์แลนด์อ่ะ
อ่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ้าวอามีชากินแล้วอ่ะ ผลไม้ อากาศร้อนนะวันนี้แต่คนก็เยอะมาก คนเยอะมากตอนรถไฟ
วันเสาร์คนเยอะ
วันเสาร์ ทำเป็นสีพอครับ
ขนมตาลน่ารักมากสีม่วงสีเผือก
อันนี้นี่ฟักทองอันนี้นมตาลจริงอันนี้นมเผือกอันนี้นมเผือก
อ๋อเผือกฟักทอง
ใช่ใช่อันนี้เผือกอันนี้ของอันนี้
อันเนี้ยมันม่วง
ใช่อันนี้ของมันจริงๆ
อ๋อ
<laughs> ถูกไหมป้า
<laughs> ถูกครับ มีหมวกขายนะครับมีหมวกขาย โอ้นี่กล้วย นี่กล้วยครับสวยมากเลย กระเป๋า handmade กล้วยสวยมากหวีสวยมาก
92 V 180ด้วยจ้ะตัวนี้ หอมทองดำเนินนะ มาเองด้วยครับผม
เราจะไปไหว้พระที่วัดบ้านแหลมนะ
เพชรก
เพชรสมุทรใช่ไหมครับ
เพชรสมุทรครับ
ครับวัดเพชรสมุทร
เพชรสมุทรครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยเด็กๆอยู่แล้ว วัดเพชรสมุทร วัดบ้านแหลมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ เนี่ยพลอย เนี่ยหลวงพ่อเนี่ย ทางขึ้นแล้วพี่พลอยขึ้นไปละ ขึ้นไปปิดทองลูก ปิดทอง เนี่ยครับปิดทองกันนะ
เดี๋ยวเอามาหรือเปล่า
เราจะปิดทอง ปิดยัง ไหนพีทปิดยัง เอาสาธุเลย ไปเลยเร็วไปเลยเดินเดินเดินลงไป เทำบุญ เอาไปติดลูกเอาไปติดเอาทองไปติด
ไม่ติดข้างล่างติดข้างบน
ติดเลยติดเลย เรียบร้อยสาธุเลยทีเนี้ย ไป่า
ไม่เห็นมันติดองค์นั้นด้วยสิ
องค์นั้นยังไม่มีลูกเอามาติดหน่อยแล้ว องค์เล็กองค์เล็ก
ระวังตกด้วยนะ
นั่นเยอะๆเลยเอาติดเลย สาธุ ไปไปไปทีนี้ลง ทางนี้ลูก อยู่ข้างล่างกัน
อันนี้รู้ว่าเหมือนว่า
เฮ้เราขึ้นไปข้างบนมาแล้วนะ ข้างบน
แล้วจะเอาไปซื้อหวย
พี่พลอยเสี่ยงเซียมซี
เดี๋ยวเลขอะไร
เลือกอันนึงลูกเลือกอันนึง
18ออกก่อน น้องก็ทำไมให้ออกมาใบเดียว บอกว่าเอาใหม่ อ่ะ
ออกมาเบอร์อะไร
ยังไม่ใช่ เอามาเดียว
ก็แนะนำให้ไปวัดจุฬามณีด้วยวัดหลัง
อยาก
วัดจุฬามณี
ไปยังเสียคนออกมาทำ
<laughs>
ไปไหม
ด่วน
ถ้าเราไม่ไหวก็ คอยเชื่อ ก็ไปดูนะไหน
อ่า
น้ามาตั้งไกล
เบอร์อะไรครับ
16
อ่ะน้องพีทเอาพลอยเอา16 เสียบแล้ว
16 พี่พลอยได้ 16แล้วครับ
ห้าเจอ
พลอยเอา16 เสียบเร็ว
ไหนก็คือ 5ใช่ไหมอ่ะ
ยัง เอาไป นี่เอามาเสียบตรงนี้แล้วก็ไปดู16แล้วก็ไปหยอดตังค์
พลอยไปดูเลย พีทเร็วๆ
อ๋อ จะต้องเลย